ไม่ถ่ายวิดีโอค่ะ
รั่วบริเวณก๊อกหน้าบ้าน อันนี้มิเตอร์หมุน หมุนเอง ปิดน้ำเติมแทงแล้วก็ยังหมุนอยู่ก็รั่วจากมิเตอร์ไปที่แทง ผมสำรวจอยู่นอกสนามหน้าบ้านแต่ตัวนี้ไม่ผ่านปั๊มนะครับ ปั๊มบ้านหลังนี้ปกติโอเคเดี๋ยวจะเจาะตรงนี้ รั่ว นี่นะแผลที่รั่ว อันนี้ท่อที่ตัดต่อใหม่นะครับ อันนี้ ท่อที่แตก แตกงอลบ6ลง4แตกตรงข้องอพอดีนะครับ นี่ มิเตอร์ยังหมุนเอื่อยๆอยู่นะครับ แสดงว่ายังมีจุดรั่วอีกแถวนึงนะครับ เดี๋ยว จะเจาะหา น่าจะรั่วแถวสันทางแยกมาก๊อก บริเวณที่เดิม